สวัสดีครับ มาพบกับตาคั่งคุยข้างทุ่งอีก วันนี้มาคุยที่ริมหนองน้ำที่มาตันเมีย Local Nature Reserve ของแบล็กพูลนะครับ ของเมืองแบล็กพูลที่นี่จะมีที่เดินชมธรรมชาติเขาเรียกว่า Local Nature Reserve นะครับ Local Nature Reserve ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำ ตรงนี้เป็นเงินจากภาษีประชาชน เงินจากภาษีประชาชนที่เขาเอามาทำเป็นที่เดินชมธรรมชาติ จะมีในหนองน้ำก็จะมีนกเป็ดน้ำมีนกเป็ดน้ำมีหงส์มีห่าน ตอนนี้กำลังคงวางไข่กันอยู่นะครับ <coughs> ตาคั่งก็มาวิ่ง มาเดินมาวิ่งอยู่นี่เป็น 4-5 ปีแล้ว มาจนแทบจะรู้จักทุกซอกทุกมุมของตรงที่นี่แล้วก็จะมาเกือบทุกวันหลังส่งลูกไปโรงเรียนนะหลังส่งลูกไปโรงเรียนก็จะมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไลฟ์สดให้คนดูธรรมชาติคุยเรื่องการหมอกการเมือง วันนี้อากาศดีครับในหนองก็พวกหงส์พวกห่านกำลังเล่นน้ำกันอย่างสบายใจนะครับ วันนี้อากาศดีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 4-5 องศา 6 องศานะครับ เช้านี้อากาศยังหนาวอยู่ที่เมืองแบล็กพูลประเทศอังกฤษนะครับ ที่เมืองแบล็กพูลประเทศอังกฤษ อากาศยังหนาว ในหนองน้ำนี่มันมีหงส์มีห่านด้วยนะ ตรงนี้ห้ามตกปลานะครับ ห้ามตกปลาห้ามตกปลา ตรงนี้เป็นม้านั่งที่เขาทำไว้ให้สำหรับคนมาชมวิว เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยสวยพอสวยใช้ได้นะครับ สวยใช้ได้ฝั่งตรงข้ามเรานี่จะเป็น Caravan Holiday นะเขาเรียก Caravan Holiday เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น Caravan Holiday อยู่ตรงนู้นมีสวนน้ำมีอะไรหมดครบในนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นการที่สำหรับเดินชมธรรมชาตินะครับ อากาศของที่ประเทศอังกฤษช่วงนี้อากาศดีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเข้าสู่สปริง สปริงก็จะมีดอกไม้ มันจะขึ้นไม่หมด มันจะขึ้นไม่หมด โอ้ดอก snowdrop ก็ยังอยู่อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูป่ากระเทียมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใบไม้ก็เริ่มแตกใบแล้วครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกำลังออกสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกอสเขาเรียกว่าต้นกอสนะอยู่บริเวณฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งมันจะออกดอกเฉพาะช่วงหน้าหนาว ตัวนี้ดอกบลูเบลหรือเปล่าเนี่ยกำลังออกดอก ดอกบลูเบลกำลังแทงยอดเลยครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นใบอะไรไม่รู้ คล้ายๆลืมชื่อภาษาไทยแต่มันถ้าโดนแล้วคันมากเลยแพ้ตาคั่งแพ้มันนะครับ เหมือนใบอะไรไม่รู้แต่ว่ามันแสบคันถ้าโดนมันนะครับ มันจะแสบๆคันๆ ตัวนี้เป็นต้นแอปเปิลแอปเปิลกำลังออกดอก ออกดอกสวยงามเลยครับ พาเดินดูเดินชมไปก่อนครับใบไม้เริ่มแตกใบแล้วครับ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว เข้าสู่ซัมเมอร์หน้าร้อนหน้าร้อนของประเทศอังกฤษนะครับ หน้าร้อนแล้ววันนี้เรายังไม่เจอเพื่อนสักคนเลยปกติจะมาสงสัยจะมาเช้า ตัวนี้เขาเรียกดอกกอสกอสนะครับ เอามาปลูกใหม่ เป็นดอก เป็นไม้เหมือนดึกดำบรรพ์พันธุ์โบราณหรือเปล่า ต้นเป็นเหมือนใบเป็นหนามนะครับ นี่คือบรรยากาศ <coughs> บ้านนอกบ้านนอกของประเทศอังกฤษนะครับหลายคนส่วนมากเวลามาเที่ยวอังกฤษก็จะพากันไปลอนดอนสกอตแลนด์กลาสโกว์อะไรอย่างเงี้ยแมนเชสเตอร์ แต่เราจะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศบ้านนอกแบบนี้ วันนี้ตาคั่งพามาเดินดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ดูดอกไม้ ทางเดินชมธรรมชาติ ถ้าไป Peak District นี่จะสวยกว่านี้ แต่ยังไม่มีเวลาไป เราจะเดินชมดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ Morning.
Good morning.
Good morning. ส่วนตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ เขาปลูกไว้ทำไว้สวยงามเลย ฝั่งนี้เป็นต้นแอปเปิล อุโมงค์เดินทะลุไปก็จะเป็นข้างทุ่งนะครับ อากาศสดใสครับวันนี้ <coughs> ตรงนี้เป็นทางเดินชมธรรมชาติแล้วนะครับ ป่ากกพวกนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก reed rain reed rain นะครับ เป็นเหมือนดอกหญ้ากวาด สมัยก่อนเขาจะเอาต้นมันไปทำเป็นมุงหลังคานะครับ มุงทำเป็นหลังคาบ้าน เรียก reed rain เป็นต้นเหมือนต้นหญ้าคานะครับ ฝั่งนี้เป็นฟาร์มปศุสัตว์ บรรยากาศบ้านนอกของประเทศอังกฤษนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นคาราวานเต็มเลย จากมุมนี้เราจะเห็น Blackpool Tower สวัสดีครับ